ไหนรูปมันอยู่ตรงไหน
รูปอยู่ในห้อง
ห้องแล้วนี่ห้องใคร
อันนี้ห้องนอน
นี่ห้องพ่อแม่นอนนี่
อ๋อแม่นอนข้างนอก
ครับ
แล้วตาลือนอนห้องไหนคะ
เนี่ยห้องเนี้ย
อันนี้คือห้องตาลือใช่ไหม
ครับครับ
เข้าไปได้ไหม
นะ
เฮ้ย มองรูปแปลกว่ะ ตา
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้คือคนที่ร้องเรียนไปในรายการและใครเป็นคนอัดคลิปให้ตา
ลูกสาว
ลูกสาวอัดคลิปส่งไปที่รายการเหรอ
ครับ
ตาชื่ออะไร
ชื่อตาลือ
ตาลือใช่ไหมคะที่เป็นคนฝันน่ะ
ครับ
แล้วใครที่มาอยู่ในรูปแล้วออกมาหาคะ
รูปพี่ชายไงที่ตั้งไว้บนหัวนอนนะ
รักมากเหรอคะถึงไว้ในห้องนอน
ก็อยู่ตอนนี้กินเกือบเข้าไปมาอยู่นะ
อ๋อพอตายปั๊บเอารูปพี่ชายมาไว้ที่บ้านเรา
ครับ
แล้วทุกวันนี้รูปนั้นยังอยู่ไหม
อยู่ในห้อง
มันเห็นยังไงตา
ก็ปิดไฟปุ๊บผมก็เอนตัวก็โดดออกมาจากในรูปเลย
แล้วใช่พี่ชายเราไหมคะ
มันฉายปั๊บไม่รู้มองไม่ชัดไง
มันเป็นเงาดำพอนี้เหรอ
แต่เห็นเป็นคนเลย
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกมันก็เป็นที่นี่ก่อนเนี่ยที่เป็นที่แขน
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
เนี่ย พอสัก3 เดือนทีนี้มันก็พองมันจะร้องโคคาโคคาเป็นตัวขึ้นมาในท้องมันก็ตัวอะไร มันก็ตัวอะไรมันอยู่ในท้อง
อ๋อมันเคลื่อนไหวได้
บางทีก็เจ็บ แล้วก็นอนก็ไม่ได้คอยได้นอนดีหรอกก็อยากให้มาดูว่าเป็นเพราะอะไรเงี้ย
ลูกเจอไหม
ฮะ
ลูกตาเจอบ้างไหม
ลูกไม่เจอ
ลูกสาวเจอบ้างไหม
ลูกสาวไม่เจอ
แล้วเขาบอกว่าตานอนแล้วฝันน่ะ
ครับ
ฝันว่าอะไรคะ
วันไอ้คนที่เพื่อนกันที่ตายไปแล้วก็มาชวนไปเที่ยว
เอ้า
อ้าวแล้วไปไหม
ไม่ไป พอบอกไม่ไปปุ๊บคงก็ตื่นนี่
แต่ให้สังเกตนะบ้านตาเขาอยู่ตรงทางสามแพร่งเลยนะ แต่ว่าผมเข้ามาเนี่ย ผมก็ไม่สัมผัสอะไรเลยนะคือจะบอกท่านผู้ชมว่า
มี
ไอ้ทางสามแพร่งมันไม่ใช่ว่าจะมีพลังงานทุกหลังนะแต่บ้านหลังนี้ผมมายืนตรงนี้ผมยังไม่เจอผีแต่ในตัวตาจะเจอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าจะเจอไหมแล้วรูปที่ตาคิดว่ามันมีผีกระโดดออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะสัมผัสให้รู้ว่ามันมีหรือไม่มีด้วย
ก็อยากให้มาดูว่าตัวอะไรมันอยู่ในนี้ไง
อ๋อแล้ว
ไหนแล้วมันเป็นยังไงอ่ะไหนเปิดดูได้ไหมปาดูได้ไหม
มันกด
เฮ้ยนี่คนนะ
กลางสะดือเลย เนี่ย
แข็งไหม
มันก็แข็งไง
มันตู้ตบ
แล้วได้ไปหาหมอบ้างไหมเนี่ย
มันตึก ตึกเหมือนหัวใจอ่ะ
ไป นั่นแหละนั่น
เหมือนกับอะไรนะ
เหมือนหัวใจเต้น
มันหัวใจ
เป็นตึกตึก
ตึก
กล้องกดนะ
ตึกตึกเหรอ
ตรงกลางสะดือเลย
ได้ไปหาหมอโรงพยาบาลไหม
ไปหมอเอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นไร
หมอบอกว่า และที่มันเต้นเพราะอะไรหมอบอกไหม
เขาว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดเขาให้ยามากิน
แล้วมันปวดใช่ไหม
แต่บางน้ำก็ปวดทีงั้น
อ๋อมันปวดเป็นบางครั้ง
ขอโทษนะคะขอจับตรงอื่นที่ขึ้นมาอีกได้ไหมคะ พี่นัทมันเต้นทุกที่เลยที่จับ อ่ะพี่นัทต้องจับ มันไม่ใช่ที่ตรงนั้นเดียวแต่ว่ามันแข็งเป็นก้อนๆนะคะเป็นไตก้อนๆแต่มันเป็นอะไรที่มันเต้น
เริ่มจริงเลยป่ะ
นั้นผมขอเข้าดูในบ้านหน่อยดิ
ครับ
อ๋อ
อ๋อตามันมีหิ้งอะไรมันมีพานครูเหรอ
ในของพ่อเขาเอามาบูชา
พ่อบูชาเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่พ่อยังอยู่ใช่ไหม
นั่งยังอยู่นั่ง
ตาลือคะบ้านนี้อยู่กันกี่คน
3 คน
มีตาลือแล้วก็พ่อตาลือและอีกคนนึง
กับ ครับ แม่
แล้วต้องไหว้ด้วยสาลี่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่รู้พ่อเขาไหว้
ส่วนมากพ่อเขาจะไหว้
อ๋อไหว้ผลไม้ใช่
ครับ
ใช่ปะ
ไหมคะ
ครับครับ
ไป
ไหนรูปมันอยู่ตรงไหน
รูปอยู่ในห้อง
ห้องแล้วนี่ห้องใคร
อันนี้ห้องนอน
นี่ห้องพ่อแม่นอนนี่
อ๋
อ๋อแม่นอนข้างนอก
ครับ
อแล้วตาลือนอนห้องไหนคะ
เนี่ยห้องเนี้ย
อันนี้คือห้องตาลือใช่ไหม
ครับครับ
เข้าไปได้ไหม
ได้
เฮ้ย มองรูปแปลกว่ะ